ประมาณหนึ่งนาทีนะครับแอดมิน สอ กับ แอดมินคุณสมศักดิ์ดวงเมือง
อ่ะ ตอนนี้เที่ยงตรง
เที่ยงตรงครับเที่ยงตรง
เริ่มหิวข้าวแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไม่รู้เมืองไทยกี่โมงครับคุณสอตอนนี้
เมืองไทยห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็นโอ้ ก่อนอาหารเย็นที่เมืองไทยแต่เรากำลังรออาหารเที่ยง
พร้อมเสิร์ฟครับ เที่ยงนี้ เสื้อสีส้มครับ ทีมชาติไทย สีเหลือง เป็น โรมาเนียกับฮังการีครับ
ก็สำหรับ Teqball Tour ครั้งนี้นะครับก็ก็ สามารถรวมทีมกันได้ระหว่างสองชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมสำหรับคู่ที่กำลังชมอยู่นี่ก็จะเป็นโรมาเนีย รวมทีมกับ
โรมาเนีย ฮังการี
ฮังการีนะครับผู้ชายจะเป็นฮังการีนะครับผู้หญิงจะเป็นโรมาเนียนะครับสำหรับ ทีมชาติไทยก็รวมทีมกันระหว่าง คนอุดรธานีพบรวมทีมกับศรีสะเกษเนาะ
ศรีสะเกษ
อืมเราก็สองชาติเหมือนกัน
สองชาติเหมือนกันครับ
ต้นราชนาวีนะครับกับคู่กับนิด กับตันนิดถุงเท้าแดง กำลังจะเริ่มทำการแข่งขันครับเป็นนัดแรกของทั้งสองทีมประเภทคู่ผสมนะครับ
ใช่ครับ
ครับเริ่ม ศูนย์ศูนย์สุภาวดีจะได้เสิร์ฟก่อนนะครับ
ดูลูกเสิร์ฟลูกแรกโอ้โห เน็ตกระโดดลูกนี้ ยังได้อยู่นะ โอ้ลูกนี้แก้ด้วยอกมา จับสองพี่ต้นกระโดดลูกนี้
โอ้จบที่ดาบสอง ซ้ายจากอุดรธานีครับต้นราชนาวีนะครับก็สำหรับทีมชาติไทยก็ประกอบทีม ก็ถือว่าเป็นคู่แชมป์โลกเนาะคุณสอ
แชมป์ แชมป์โลก
นะครับดีกรีเราน่าจะดีกว่าเขานะครับ
ต่ออยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตครับเมื่อกี้จะเห็นได้ว่ากระโดดข้ามทั้งสองคนเลยนะครับ ไทยเรา
อืมขาซ้ายและขาขวา
ใช่ครับ
ครับ
เป็นมีอาวุธหนักเลย
ก็ ถือว่า กติกาของกีฬาเทคบอล การตีโต้ข้ามไปนะครับจะไม่สามารถซ้ำท่าเดิมได้นะครับ
ใช่
ถ้า เอฟ ซี กำลังชมอยู่นี่นะครับ
ใช่
ถ้าเท้า เท้าขวาเมื่อกี้สุภาวดีข้ามไปแล้วแต่ว่าผู้คู่ต่อสู้
ยังรับได้
ยังรับมาได้แล้วกลับมา เราจะเล่นเท้าขวาข้ามกลับไปไม่ได้
ไม่ได้ครับ
นะครับทีมชาติไทยก็ประกอบทีมด้วยขาซ้ายและขาขวาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะ การตีโต้ครั้งที่สองสามารถจะสลับขากันได้นะครับนะครับ
ได้ได้เปรียบเลยครับ
ครับครับ
ก็อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเสิร์ฟลูกสองลูกนี้เสิร์ฟด้วยเข่า ข้ามไป ฮังการีจับเล่นเองนะครับ โอ้ แก้ลูกนี้ยังได้อยู่ ตัวนี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับฮังการี
อืม ก็ถือว่าในถิ่นฮังการีนี่โอ้โหนักกีฬาเทคบอลโดยเฉพาะดาวรุ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนาะเท่าที่เราเห็นมานะครับ
เยอะแบบนี้ ครับ เรื่องการเพื่อ
ตอนนี้ แต้มทีมชาติไทยขึ้นนำอยู่สองต่อหนึ่งนะครับ สุภาวดีเสิร์ฟลูกสองด้วยลูกเข่า โรมาเนียเปิดมาให้ฮังการีลูกนี้โอ้โหยืน โอ้โหเสิร์ฟด้วยข้างเท้าลูกนี้ถือว่าแรงนะครับสามารถ ข้าม A บอร์ดไปเลยนะครับเรารับไม่ได้ตอนนี้แต้มอยู่ที่สองเท่ากัน
สไตล์การเล่นก็จะเป็นเปิดลูกเดียวยกเล่นเอง ฮังการี
อืมครับ
สไตล์
ก็สไตล์การเล่นเหมือนที่ แอดมินสรศักดิ์บอกไว้นะครับสไตล์ฮังการีจะเปิดหนึ่งลูกแล้วก็ให้คนที่อยู่ข้างโต๊ะนะชงเองแล้วก็ทำเอง
ใช่
สำหรับสไตล์ของประเทศไทยก็จะเป็น จับหนึ่งแล้วสองด้วยลูกชงนะครับแล้วก็ คนที่สามก็จะเป็นการกระโดดเตะไปนะครับ ก็ดูว่าสองสไตล์นี้จะ ออกใครนะครับตอนนี้
โอ้โห
สำหรับกติกาพื้นฐานเบื้องต้นนะครับก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้นะครับนักกีฬาหนึ่งคนจะเล่นซ้ำทักษะเดิมไม่ได้นะครับซ้ำทักษะเดิมไม่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเปิดด้วยเท้าขวาต้องชงด้วยเท้าซ้ายสำหรับสไตล์ไทยนะครับถ้าเปิดด้วยซ้ายก็จะชงด้วยเท้าขวานะครับ
สกอร์อยู่ที่สองต่อสามครับตามไทยอยู่หนึ่งแต้มเสิร์ฟ โอ้ ลูกแรก ยังยังเสียอยู่นะลูกแรก <laughs> นะครับแก้ลูกสองครับมาดูลูกสองเสิร์ฟด้วยหัวป้อง
สำหรับประเภทคู่ผสมนะครับกติกาจะถูกล็อกไว้ว่าผู้หญิงเสิร์ฟผู้หญิงจะต้องรับนะครับ แล้วก็ถ้าครบทั้งสองฝั่งก็จะมีการเปลี่ยนคู่ชายเข้ามาคู่ชายก็จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟเพราะผู้ชายก็จะเป็นฝ่ายรับ ก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับประเภทคู่ผสมนะครับ แต่สำหรับคู่ชายคู่หญิงจะมีการหมุนหมุนเวียนออกนะครับใครเสิร์ฟครบสี่คะแนนก็จะออกด้านข้าง ใครรับ ลูกเสิร์ฟสี่คะแนนครบก็จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟใช่ไหมครับจะต่างกันนะครับสำหรับคู่ผสมกับคู่ชายคู่หญิงนะครับการการเสิร์ฟ
ใช่ ดูการแก้ของ ฮังการีโอ้โหแก้ดีครับ เรียบร้อยไหมยังอยู่อยู่ หกหก ตอนนี้สกอร์ไทยเรานำอยู่ที่ หกต่อสองนะครับ
เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งอยู่นะครับที่กำลังชมอยู่นี้นะครับเป็นการแข่งขันลงแมตช์แรกของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ ทีมชาติฮังการีรวมกับโรมาเนียนะครับ
ได้ก็เจ็ดต่อสองนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ โต๊ะไปนิดเดียวครับ
โอ้ลูกนี้เป็นแต้มของฮังการี รวมกับโรมาเนียแล้วลูกเป็น double fault นะครับสำหรับภาคพงษ์เดชเจริญ ทีมชาติไทยยังนำอยู่นะครับอยู่ที่เจ็ดต่อสาม เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งประเภทคู่ผสมนะครับแมตช์แรกของเรานะครับ ต้นยังจับขวาชงซ้ายลูกนี้สุภาวดีแต่โอ้โหผู้ชายจากฮังการียังกลับมาได้โรมาเนียยังแก้ไขกลับมาเป็นดาบสองของภัคพงษ์เดชเจริญโอ้ลูกนี้ชงไม่เข้าจุดนะครับเตะไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของคู่ของฮังการีกับโรมาเนียตามมาอยู่ที่สี่ต่อเจ็ด
สกอร์อยู่ที่
แป๊บเดียวครับพี่โยก
ว่าว่าว่าจะเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยว
จะยกปะ
ไปไหน อันนี้อันนี้เซตไหน
เซตเซตแรกครับ
เออเล่นไปใหม่เลย
เดี๋ยวไปวอร์มไหมครับเดี๋ยวจะเจ็บครับ
กระโดดลงไปเลย
สกอร์อยู่ที่สี่ต่อแปดครับ โอ้ โหลูกเสิร์ฟลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟเอสเสิร์ฟดีนะครับเนี่ย
โอ้โหเสิร์ฟจี้ไปเท้าซ้ายเท้าถนัดด้วยนะ
ใช่ครับ
สาวศักดิ์ครับลูกนี้พ่อคงเดินเปิดไม่ขึ้น
เสิร์ฟโอ้
โอ้โหสองครั้งติดต่อกันจากการเกมเสิร์ฟของผู้ชายจาก ฮังการีนะครับโอ้โหเสิร์ฟสองยกขาสองครั้งเป็นสองแต้มนะครับตามมาอยู่ที่หกต่อแปด จี้มาเท้าขวาเปิดขวาแล้วก็ชงด้วยซ้ายสุภาวดีลูกนี้เตะ โอ้เป็นจังหวะที่ ตัวรับ ค่อนข้างที่จะกังวลนะลูกนี้ลูกไม่แรง
ไม่แรง
นะแต่ว่าถูกปลายโต๊ะแล้วก็น้ำหนักไม่ถึงตัวรับ นะครับเนาะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเก้าต่อหก ยังเป็นเกมเสิร์ฟของโรมาเนียเอ่อฮังการีนะครับ โอ้โหลูกนี้
การเสิร์ฟส่วนมากจะจี้ไปซ้ายเท้าถนัดนะครับ
อืม
ดูจาก การเดินนะ สกอร์อยู่ที่สิบต่อหก ครับ
ไม่ไม่ไม่ยกมาเลยมา
ลูกแรกเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะครับ สุภาวดีวงคำจันทร์สิบต่อหกทีมชาติไทยนำอยู่เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับ ลูกสองเสิร์ฟด้วยเข่า เปิดแล้วก็ชงเองทำเองลูกนี้อืม
เด็ดขาดมากครับลูกนี้
โอ้เป็นสไตล์นี่แหละครับของ ฮังการีเลยนะครับเนาะเออเปิดให้ตัวชงเออเปิดให้ตัวทำชงเองแล้วก็กินเองนะครับ ก็ดูว่าสไตล์ไหนจะ มาดีกว่ากันนะครับสำหรับสไตล์ไทยนะครับ รูปแบบสไตล์ไทยก็จับหนึ่งชงสองแล้วก็ทำด้วยลูกสามสไตล์ฮังการีรวมกับโรมาเนียก็จะเป็นเปิดลูกเดียวนะครับ ดูผู้ชายฮังการีจะต้องทำเองชงเองแล้วก็ทำเองดูดูครับดูลูกนี้ โอ้โหลื่นครับ
เรียบร้อย อืม
โอ้เป็นแต้มของ
ลื่นครับ
คู่ฮังการี กับโรมาเนียตามมาอยู่ที่แปดต่อสิบ
อ่า ไม่รู้ครับ
ยังเป็นเกมเสิร์ฟของทีมชาติไทยนะครับสุภาวดีวงคำจันทร์
อยู่ที่สิบต่อหกนะครับ โอ้โห ถือว่าทำได้ดีครับลูกนี้
โอ้โหตามมาติดๆแล้วครับสำหรับคู่ฮังการีจับคู่กับโรมาเนีย เก้าต่อสิบยังเป็นเกมเสิร์ฟของทีมชาติไทยนำอยู่สิบต่อเก้านะครับเป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะที่กำลังชมอยู่นี้
เออ เออ รับได้อีก เออตายแล้ว
แต้มของไทยนะครับ ขึ้นไปที่ เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ โรมาเนียจะเป็นคนเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟลูกแรก ออฟเอสบอล เป็นคนขับโต๊ะนะครับ
กรณีถ้าเสิร์ฟ การเสิร์ฟแล้วเกิดการเอ็ดบอลจะได้เสิร์ฟใหม่ใน ครั้งที่หนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นการเสิร์ฟครั้งที่สองใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับจะได้เสิร์ฟ ลูกแรกเหมือนเดิม
ครับเสิร์ฟเอ็ดบอลสองครั้งหมายถึงว่าเสิร์ฟเสียสิทธิ์ในครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ยังจะได้เสิร์ฟในครั้งที่สองอยู่นะครับ
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้น
แก้ไข
ครับแต่ต้องเป็นเสิร์ฟแก้ไขนะลูกที่สองนะครับ พักพงษ์เดชเจริญลูกนี้ ดูจะแก้ไขลูกอะไร ยังลงโต๊ะ ดาบสองมาเป็นสุภาวดีวงคำจันทร์ลูกนี้ อืม ซ้ายจากพักพงษ์ไม่ตายนะครับมาจบที่ขวาของสุภาวดีวงคำจันทร์ครับในเซตที่หนึ่งทีมชาติไทยชนะไปก่อนสิบสองต่อเก้า
ครับ
ดูเกมแล้วเป็นไงบ้างครับคุณสรศักดิ์
ฮังการีกับโรมาเนีย
เกมไม่อยากเล่น
<chuckles> ครับ
ผู้จัดการทีมบอกว่า
เสียดาย
เออเสียดายครับ
เอ่อ ผู้จัดการทีมบอกว่าสรศักดิ์อยากเล่นมากนะก็ก็ก็ถือว่า แมตช์นี้สรศักดิ์เทาศิรินะครับไม่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันในแมตช์นี้นะครับเนื่องจากว่าเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ
ครับ
แต่ว่าซีเกมกับชิงแชมป์โลกนี้ทันไหมครับ
ทัน ทันครับ
ทันใช่ไหม
ครับ
ฟันธงเลย
รอผ่าตัดก่อน
รอตัดก่อนครับ
รอผ่าตัดก่อน
อ๋อ
รอผ่าตัดรอดู
ก็
นัดวันไหนอ่ะวันที่หกเหรอ
วันที่หกครับ หมอนัด
ก็เป็นกำลังใจให้กับสรศักดิ์เทาศิรินะครับก็ถือว่าเป็นประเภทคู่ชาย คู่แชมป์โลกปีล่าสุดที่โฮจิมินห์นะครับ ในแมตช์นี้จริงๆทางสมาคมส่งมาเป็นผู้เล่นประเภทคู่ชายนะแต่ว่าเกิดอาการบาดเจ็บช่วงฝึกซ้อมนะครับก็ ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นะครับแต่ว่าก็มาช่วยทีม ในด้านหน้าที่อื่นอยู่นะครับสำหรับแมตช์นี้ อ่ะชมในเซตที่สองนะครับ การขอเวลานอกระหว่างเซตเออไม่ใช่ครับ ช่วงพักระหว่างเซตนี่กี่กี่นาทีครับ teqball ครับคุณสรศักดิ์
หนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาทีเนาะอืมครับ
เวลาจะนับถอยหลังครับ
อืม
เซตที่สองนะครับ เปิดดูรูปแบบการเล่นก็ ฮังการีกับโรมาเนียก็จะยืนคล้ายๆเรานะครับ การรับลูกบอล
อืม
ผู้ชายจะอยู่ข้างหลัง ผู้หญิงอยู่ข้างหน้า
อืม
เปิดลูกเดียว
พี่พี่อะไรเนี่ยก็ภาษาอังกฤษพี่หยกพี่เสือเป็นภาษา อิตาลี
ส่วนมากจะให้ผู้หญิงอยู่ข้างหน้าครับ
ครับ ก็พูดง่ายๆก็คือตัวรับนะครับตัวรับจากเกมรุกของคู่ต่อสู้เนี่ย
ตัว ใช่
ทั้งสองทีมจะใช้ผู้ชายเป็นตัวรับนะครับอาจจะหนึ่งด้วยความคล่องตัวสอง
ใช่ใช่
ด้วยความ แม่นในทักษะนะครับ
ใช่ครับ ดูนี่ครับ เนี่ย
ผู้ชายรับเออแต่ว่าภาคพงษ์เดชจะลูกนี้โอ้เตะลงเต็มโต๊ะเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้น
ไทยสองเราสองเขาสองเนี่ย
เราที่สองต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟลูกที่สองนะ เสิร์ฟด้วยหัวมาลูกนี้ ติดต้นกระโดด
เออ
โอ้โห ลูกนี้น่าจะเป็นลูก น้ำแดนนะครับ
อย่าไปเตะอย่าเตะ
เป็นลูกอะไรนะครับคุณสรศักดิ์
นักแท็ก
เอ่อเป็นลูก
Illegal Act
illegal attack นะครับหมายถึงว่าการไปแท็กลูกเลยเส้นสีส้มตรงกลางนะครับจะถือว่าเสียแต้มนะครับ
ครับ ลูกนี้ก็ แต้มของไทยนะครับ
โอ้โหลูกนี้ถือว่ากึ่งกลางพอดีนะครับไม่เลยเส้นนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสามต่อหนึ่ง
จะไม่ได้เลย
โอ้แต่ น่าจับตา นักกีฬาผู้ชายจากฮังการีที่อยู่ในสนามมากนะครับสอศักดิ์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็
ถือว่า
ทักษะดีมากเลยในการรับ
ดูแล้วอายุก็คงยังไม่มากน่าจะเป็นดาวรุ่งนะ
บอล เป็นดาวรุ่งครับ
นะครับ อืม
ผมก็เพิ่งเห็นสนามนี้เหมือนกัน
อืมเพราะ
ส่วนมากเขาก็จะอยู่ในยุโรปกัน
อืมอาจจะไม่เคยไปแข่งในแถวย่านเอเชียที่เราเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
น่าจะเป็นดาวรุ่ง
ครับเดี๋ยวต้องตามดูชื่อ ว่านะน่าจะเป็นนักกีฬาในอนาคตของฮังการีอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับผม โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ แต้มของทีมชาติไทยนะครับ ขยับไปที่สี่ต่อหนึ่งนะครับตอนนี้
ต้องเสิร์ฟลูกที่สองแก้ไขนะครับจาก การเสิร์ฟ
อายุสิบเก้าผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ด
โอ้ ตอนนี้มี
ผู้ชายเหมือนเคยเล่นมาก่อนไม่ได้เขา
คุณเปรี้ยวนะครับ
เล่นดีแล้วขายาว ว่าง
โอ้
อยากผู้ชายขาขายาวอ่ะ
ถือว่าเป็นดาวรุ่งเลยนะครับลุง
ใส่หมวกสวยเลยอ่ะ
โอ้โห
อายุผู้ชายอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
โอ้โห
ผู้หญิงสิบเก้า
ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตานะครับอายุ
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีเล่นได้ขนาดนี้
ครับ
นะครับ
โอ้โห
โอ้สุภาวดีวงคำจันทร์ลูกนี้จี้ไปเท้าซ้ายของ นักกีฬาเทคบอลผู้หญิงโรมาเนียเปิดไม่ขึ้นนะครับขึ้นนำเป็นหกต่อหนึ่งเป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับที่กำลังชมอยู่นี้นะเซตแรกเราชนะไปก่อน สิบสองต่อเก้า นะครับ
จะขยับไปที่ หนึ่งต่อเจ็ดนะครับเรานำอยู่ที่เจ็ดนะครับ
เสิร์ฟครบสี่คะแนนจะต้องมีการเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับโอ้โหเสิร์ฟ
ดูลูกเสิร์ฟทีแรก
จี้เท้าซ้ายไปที่พระพงษ์เดชเจริญเท้าถนัดด้วยนะครับเป็นแต้มตามมาอยู่ที่สองต่อเจ็ด
จังหวะเสิร์ฟ ถือว่าไม่แรงนะครับ ลูกมัน โดนปลายเท้า เหลี่ยมพอดีกับโต๊ะนะครับ
เอฟซีอันนี้เดี๋ยวขอให้มันช้า
ตอนนี้สองต่อแปดนะครับ
สำหรับต่อคู่นี้มันก็ก็จะมีคู่ผสมเราอีกหนึ่งคู่นะครับที่ลงทำการแข่งขันนะครับก็จุฑาทิพย์กันทธงจับคู่กับจีรติจันเลียงนะครับ
ครับ
ปาดเบาๆ แก้ไข ไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเก้าต่อสอง ยังเป็นเกมเสิร์ฟของหนุ่มฮังการีนะครับเปิดซ้ายชงด้วยขวา โหปาดเบาๆนะครับ
โอ้
โอ้ไม่ต้องใช้แรงก็เป็นแต้มได้นะครับเนื่องจากว่าตัวรับของ ฮังการีจะไปยืนยาวคิดว่าจะเป็นลูกแรงนะครับแต่ว่าเราใช้ข้างเท้าปาดเป็นลูกเบาๆก็สามารถทำแต้มขึ้นได้นะครับ
ใช่ มาอยู่ที่สิบต่อสองนะครับ เสิร์ฟลูกแรกมาใหม่ โอ้โหโดนขอบโต๊ะก็เป็นลูกเอสบอลนะครับ
สำหรับการตีโต้ถ้าเกิดการเอ็ดบอลนะครับจะได้กลับมาเสิร์ฟ ใหม่ ในลูกนั้นแต้มนั้นเสมอไปนะครับ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราเสิร์ฟครั้งที่สองแล้วเกิดการเอ็ดบอลเราจะมาเสิร์ฟครั้งที่สองไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
เออนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจกีฬาเทคบอลก็ลองศึกษากติกาดูนะครับ ก็ กลับมาพักวงเจอจะได้เสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่เห็นไหมนะครับนะครับ
ลูกแรก โต๊ะไปนิดเดียว การเสิร์ฟลูกที่สองนะครับ เสิร์ฟด้วยหัวมาลูกนี้เปิด โอ้ แต้มเลย
โอ้เขาก็มีอีกหนึ่งสไตล์นะ
ใช่ครับ
ลูกเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับเปิดหนึ่ง ข้ามแดนมาของฝั่งฝั่งทีมชาติไทยแล้วก็สามารถ ชงมา เล่นในแดนของตัวเองได้นะครับ
ใช่
กติกาเทคบอล ลูกที่สองถ้าอยู่ในแดนของคู่ต่อสู้แล้วเราสามารถลากขึ้นมาเล่นใน สนามเราได้นะถือว่าถูกกติกานะครับ
ใช่ครับ
โรมาเนียยังเก็บมาลูกเบาได้
ไม่โอ้
โอ้โหลูกนี้
ถือว่าทำได้ดีนะครับ
ยืนเตะแล้วมีน้ำหนักด้วยนะครับสำหรับ นักกีฬาหนุ่มจาก ฮังการีนะครับ
การยืนก็จะเป็นการยืนหลอกเรานะครับยืนใกล้โต๊ะแล้วก็ถอย
อืม
เป็นแต้มนะทีมชาติไทยนะครับ ต่อที่ สิบเอ็ดต่อสี่นะครับพอยต์ เดียว ดูการยืนครับจะยืนใกล้โต๊ะมากพอลูกจะเสิร์ฟถอย นี่นะครับ โอ้โหปิดเกมได้ไหมล็อก เรียบร้อยครับลูกนี้
จบในเซตที่สองทีมชาติไทยชนะไป สิบสองต่อสี่ สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไป สองต่อศูนย์ เซตก็ถือว่าเป็น นัดแรกของคู่ผสมไทยนะครับที่ลงในนัดแรกในวันนี้ก็ทำผลงานได้ก็ถือว่าโอเคไหมคุณสอโอเคนะครับก็
โอเคครับ พอเข้าครับเข้า
เดี๋ยวถ้ามีคู่ต่อไปเราก็จะ มีการ ไลฟ์ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมต่อนะครับสำหรับคู่นี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หมดไปอีกหนึ่งเซตนะครับหัวหน้า
แบตมีอยู่ไหม
ไม่รู้ครับ ฮะ